ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาแนะนำนะครับทำความรู้จักองค์ประกอบงานเลี่ยมใสนะครับ การออกแบบอย่างไรโดยละเอียดนะครับ โดยใช้ปลั๊กอินตัวช่วยในการทำงานที่ชื่อว่า Rak Jang Laser สี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็ในส่วนนี้ผมจะอธิบายตั้งแต่คนที่ไม่เป็นอะไรเลยนะ ตั้งแต่คนที่ไม่รู้จักโปรแกรมนะครับ ตั้งแต่เอาภาพเข้าเนาะนะครับ ก็จะละเอียดนะฮะดูให้จบแล้วก็ผมมั่นใจว่าเป็นแน่นอนนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ <coughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องการออกแบบนะครับ เรามาทำความรู้จักองค์ประกอบกันก่อนนะครับ เส้นสีแดงนะครับ เป็นเส้นแกนลานพระนะฮะเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองนะครับ เป็นเส้นสีเขียวนะครับ เส้นบล็อกตัวผู้นะครับ เส้นที่สามนะครับ เราจะให้เป็นเส้นบล็อกตัวเมียคือเส้นสีฟ้านะครับ ส่วนเส้นสีดำนะครับ จะเป็นเส้นตัดจบนะครับ แล้วเส้นสุดท้ายนะครับเป็นเส้นตัวขอบนอกแกนเดินน้ำยานะครับ นี่คือองค์ประกอบของงานเลี่ยมใสมีแค่นี้นะครับจำสีเส้นให้ดีนะครับจำสีเส้นได้ก็ออกแบบงานหน้ากากออกแบบงานอื่นได้เหมือนกันนะครับ พื้นฐานมาจากงานเลี่ยมใสนะครับจำสีเส้นให้ได้เวลาเราคุยกันเราจะได้คุยกันเข้าใจง่ายนะครับ เอาละเราไปเริ่มการออกแบบกันเลยนะครับอ่ะเราเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับ เราก็จะเห็น <coughs> ตัวหน้าโปรแกรมว่างเปล่าแบบนี้เลยนะครับ ตัวเรื่องของการ new new file ขึ้นมาเนี่ยทุกคนน่าจะเรียนรู้ไปละที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นที่ทำความรู้จักการตั้งค่าต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เราก็กดคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วมาเลือกที่ import นะครับ เป็นการนำรูปภาพเข้านะครับ คลิกที่ import นะครับ จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ ที่เราเลือกไว้ที่เราถ่ายรูปหรือเราสแกนก็แล้วแต่ตรงที่เราจัดเก็บไว้นะครับ กดคลิก import เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะเกิดตัวหนังสือแบบนี้ขึ้นมาไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าคุณจะเอาตัวหนังสือวางไว้ตรงไหนในแผ่นงานตรงนี้นะครับเอาเอารูปภาพวางไว้ที่ไหนนะครับเราก็คลิกวางไว้นะครับหลังจากที่เราได้รูปภาพแล้วนะครับ เราจะทำการดึงเส้น center มาไว้เป็นกึ่งกลาง เพื่อหมุนรูปภาพให้มันกลางนะให้มันเป็นให้มันได้กึ่งกลางของมันนะครับ โดยการดึงไม้บรรทัดนะครับ เอาเมาส์มาชี้มาคลิกตรงตรงที่ลูกศรผมชี้นะครับ คลิกซ้ายลากออกไปนะครับ เราจะได้เส้นแบบนี้นะครับ แล้วมาไว้ที่กลางรูปภาพแบบนี้อ่านะครับ ทีนี้เราจะเริ่ม draft กันละก่อนอื่นนะครับ เราที่เราจะ draft นะครับ เรามาเปิดที่ฟังก์ชันตัว snap นะครับ snap tool นะครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วมาคลิกที่ guideline นะครับ ก็จะไปอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับ ก็สามารถหยุดดูได้นะครับอ่าโอเค เราคลิก snap guideline เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ปากกาเนี่ยมันดูดเข้าเส้นกลางที่เราตีเส้นไว้นะครับอ่าเราก็มาคลิกเลือกฟังก์ชันปากกาครับอ่าในจุดนี้นะครับ เราตั้งค่ากันไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ทุกคนดูนะครับ ตั้งค่าหน้าโปรแกรมให้มันเหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคีย์ลัดที่เราตั้งไว้ก็คือกดตัว A หรือกดเลขห้านะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่เรารวบรวมไว้ที่สำคัญสำคัญในการใช้งานนะครับ นะกดฟังก์ชันปากกานะครับ เอามา draft เส้นนะครับ สังเกตดูเส้นที่ผม draft นะครับ จิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มด้านบน จิ้มตามรอยต่อนะครับ ผมจะจิ้มที่ขอบเหรียญนะครับ ยังไม่ต้องรีบไปดับเอ่อยังไม่ต้องรีบไปดัดเส้นนะ จิ้มจิ้มไปตามรอยต่อไปก่อนนะครับ จิ้มให้ครบนะครับ หลังจากจิ้มครบแล้วนะครับ เราทำการกดเคลียร์เมาส์นะครับ โดยการคลิก เคลียร์นะครับ กดคีย์ลัดที่เราตั้งกันไว้นั่นแหละเคลียร์เมาส์นะครับกดคำว่าคลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาใช้เมาส์ shape ตรงนี้ shape ตรงนี้นะครับ กดคลิกนะครับ คลิกที่ shape เนาะมันจะเกิด เส้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นจุดขาวๆขาวๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราลากคุมทั้งหมดนะครับ อ่าลากคุม node ทุก node เลย ลากคุมทั้งหมดนะครับ เราจะเปิดเพื่อขยับเส้น ถ้าเราไม่ทำการเปิดเราจะไม่สามารถขยับเส้นได้นะครับ เราก็ คุมทั้งหมดแล้ว พอเราเราคุมทั้งหมดแล้วอะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดฟ้าๆจากเดิมที่มันเป็นจุดขาวเห็นไหม จากเดิมที่มันเป็นจุดขาวๆเนี่ยจุดพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดสีฟ้าๆนะครับ มันเป็นการบ่งบอกว่าเราลากคุมทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปกดที่ curve ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับอ่าพอเราคลิกแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มขยับเส้นนะครับ ดูนะครับ พอเราคลิกไปแล้วนะครับ node ตรงนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ มันจะไม่มีให้ขยับแล้ว ทีนี้เราจะเริ่มขยับเส้นได้แล้ว นะครับ เราจะคลิกที่กลางเส้นเลย เพื่อดึงออกมาแบบนี้ หรือ นะครับ เราจะจิ้มที่ node เพื่อให้มันมีลูกศรขึ้นมาแบบนี้ แล้วขยับเอาก็ได้นะครับ ไม่ติดอยู่ที่ความถนัด จะดึงที่กลางเส้นหรือจะจับ ที่ลูกศรนะ เอาเมาส์จิ้มที่ node แล้วก็จับที่ลูกศรจิ้มที่ node node พวกนี้เนี่ย อันนี้เขาเรียก node นะครับ เป็นจุด เป็นจุดที่เราจิ้มปากกาลงไปนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเขาเรียก node พอเราจิ้มปุ๊บมันจะเกิดลูกศรแบบนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหม พอมันเกิดลูกศรแบบนี้ขึ้นมาเราก็สามารถขยับได้นะครับ ทีนี้เราขยับให้มันได้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ตามขอบเหรียญนะครับ เราก็ จะมาใช้ปลั๊กอินตัวช่วยของเราแล้วนะครับ เราก็ทำการกลับเส้นนะครับ ตอนนี้เราหันหน้าเข้าจอคอมนะครับ เราทำงานอยู่ฝั่งไหน เรา draft เส้นฝั่งไหน ครึ่งเดียวนะครับ เราจะ draft แค่ครึ่งเดียวเนาะ ครึ่งนี้ผมอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ผมก็จะกดที่ปลั๊กอินคำว่ากลับเส้นขวาไปซ้ายนะครับอ่าพอเรากลับเส้นปุ๊บเราก็จะได้ลักษณะเส้นที่ เป็นเท่าองค์เหรียญละนะครับ ง่ายเนาะอ่าโอเค อันนี้ผมทำเส้นใหญ่เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่า เวลาเรากลับเส้นแล้วเนี่ยเส้นมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่ม ใส่ขนาดนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะใส่ขนาดสำหรับอันนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่ วัดเวอร์เนียไม่เป็นนะครับ ใช้เวอร์เนียไม่เป็น หรือถ้าใครใช้เครื่องสแกนก็ไม่จำเป็นต้องวัดเพราะสแกนมันก็ เท่าขนาดเหรียญจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเครื่องสแกนใช้เวอร์เนียในการวัดเป็นการถ่ายรูปเข้า draft เส้นนะครับ วิธีการวัดเวอร์เนียเรามาดูกันนะครับ เราจะวัดมุมกว้างที่สุดขององค์เหรียญ ลักษณะแบบนี้นะครับ และมุมสูงที่สุดของเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะได้ ตามที่เราวงเลยเห็นไหมเราจะได้ขนาดนะครับ ความกว้าง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ความสูง สี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ข้อสำคัญของการใช้เวอร์เนียร์อย่าลืมตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ จะต้องเป็นมิลลิเมตร ระวังมันจะเป็นคำว่านิ้วนิ้วแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเพี้ยนทันทีถ้าเกิดว่าใครลืมใช้ตรงนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นมิลลิเมตร การทำงานของเราเราจะใช้เป็นมิลลิเมตรนะครับ เอาละหลังจากที่เรารู้ว่าเราวัดอย่างไรแล้วนะครับ การใช้เวอร์เนียร์นะครับ เราก็มาใส่ขนาดนะฮะที่ปลั๊กอินตัวช่วยของเรานะครับ ความสูงความกว้างนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ค่าความสูงความกว้างนะครับ จากที่เราวัด ได้เราจะลดลงไปจากขนาดจริง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ ในกรณีที่เป็นพระเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นพระผงเราจะลดแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เรามาคุยกันก่อนนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยที่เป็นพระเหรียญเพราะว่าเราต้องการให้มันฟิตนะครับ เพราะว่าเราไปลนลนไฟเนี่ย ตัวอะคริลิกเดี๋ยวมันก็จะขยายนะครับพอมันหดตัวลงไปมันก็จะรัดแน่นนะครับ แต่ถ้าเป็นพระผงถ้าเราไปลด ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ เนี่ยอาจจะเกิดการแตกได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระเหรียญยังไงก็ไม่แตกนะครับ โอเคเนาะ อ่ะถัดมานะครับ เราก็กดโอเค เราก็จะได้ขนาดของเราแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ลงไป สี่สิบจุดเก้า นะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด ผมลดลงไปอย่าง ศูนย์จุดสาม นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มขยายเส้น ของเราละนะครับ เส้นแรกที่เราจะขยายไปก็คือเส้นบล็อกตัวผู้นะครับ เราก็มาดูที่ตัวช่วยของเรานะครับ ในหัวข้อคำว่าขยายเส้นนะครับ เราใส่ออกไปเลย ศูนย์จุดหก หรือ ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับ ระยะห่างตรงนี้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ระยะห่างของบล็อกตัวผู้นะจะเป็นระยะห่างที่ออกจากเส้นสีแดงครับ เป็นแกนรัดพระนะครับ เส้นสีแดงที่เป็นแกนรัดพระนะครับ เราจะใช้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด ในกรณีที่เป็นพระเหรียญนะ แต่ถ้าเป็นพระที่มีความสูงมากๆ พวกองค์ลอยเงี้ยนะครับ อาจจะต้องคำนวณให้ดีนะครับ แล้วเปิดเส้นให้มีความห่างมากกว่านี้ อ่าอาจจะใช้สักหนึ่ง หนึ่งมิลหรือสองมิลเอ่อ หนึ่งจุดสอง มิลก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราเป็นพระเหรียญผมจะใช้ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจเรื่องการเดินน้ำยาก็ใช้ ศูนย์จุดแปด ก็ได้ มันคือระยะความห่างของขอบฝา นะครับ ขอบฝากับตัวองค์พระนะครับ ระยะความห่างตรงนี้ผมจะใช้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด เอ่อ ศูนย์จุดหก ผมต้องการให้มันกระชับลงมานิดนึง นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจเรื่องการเดินน้ำยาก็ยังมือใหม่อยู่ก็ใช้ ศูนย์จุดแปด ไปก็ได้นะครับ ให้มันห่างจากองค์เหรียญนิดนึง เพราะว่าอะไร อ่าถ้าเรา ไม่ชำนาญในการเดินน้ำยาเวลาเราหนีบกิ๊บไปเนี่ยน้ำยาอาจจะกระเฉาะเข้าเหรียญก็ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ ศูนย์จุดแปด เนาะระยะห่างของขอบเหรียญนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเลขอะไรเรียบร้อยในหัวข้อตรงขยายเส้นนี้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่าขยายออกนะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นมาแบบนี้นะครับ เดิมเวลาเรากดขยายออกแล้วนะครับ อ่ามันจะไม่ได้เป็นเส้นสีเขียวเลยนะ มันจะเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเขียวนะครับ โดยเอาเมาส์ไปชี้ที่แถบสีนะครับ ถ้าแถบสีใครอยู่ด้านบนก็ชี้ที่แถบสีเขียวนะครับ ส่วนใครอยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็ชี้ที่แถบด้านขวานะครับ ชี้ที่สีเขียวเสร็จแล้วให้กดคลิกขวาที่ เมาส์นะครับเป็นการเปลี่ยนสีเส้นเนาะอ่าเปลี่ยนสีเส้นคลิกขวานะครับเลือกสีก่อนแล้วเปลี่ยนสีเส้นก็คือคลิกขวานะครับ อ่ะโอเคเราได้เส้นบล็อกตัวผู้แล้วอ่าง่ายเนาะ ทีนี้เราก็จะมาขยายเป็นเส้นบล็อกตัวเมียนะครับกดใส่ออกไป ศูนย์จุดแปด นะครับใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้แหละนะครับไปที่เดิมเรานี่แหละนะครับขยายเส้นนะครับใส่ตัวเลข ศูนย์จุดแปด และกดคำว่าขยายออก นะครับเราจะได้เป็นเส้นแบบนี้ออกมานะครับเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ ก็เลือกสีฟ้าแล้วก็คลิกขวานะครับอ่ะอธิบายเพิ่มเติมนะครับเส้นบล็อกตัวเมียนะครับ เราจะให้เป็นเส้นสีฟ้านะครับมีความห่างอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิลนะครับอยู่ที่ขนาดแผ่นนะครับอ่า ศูนย์จุดแปด มันก็จะมีแผ่น ศูนย์จุดแปด แผ่น หนึ่ง มิลนะครับคนที่เขาเก่งๆแล้วเขาอาจจะใช้แผ่น หนึ่ง มิลแล้วใช้ช่องไฟ หนึ่ง มิลแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยชำนาญเงี้ยเราอาจจะใช้ ศูนย์จุดแปด เพื่อให้บล็อกมันกระชับหน่อย ใช่ไหมพอเราไปใช้ หนึ่ง มิลเนี่ยเวลามันกระชับมันฟิตเวลาเรากดลงไปเนี่ยขอบสันมันก็จะตั้งขึ้น นะครับ เอาละ หลังจากที่เราได้เส้น แกน รัดพระเส้นบล็อกตัวเมียบล็อกตัวผู้แล้วนะครับเราจะมาขยายที่ สองจุดห้า มิลคือเส้น ตัวตัดจบอ่าเราก็มากดที่ plugin ได้เลยนะครับคลิกที่เส้นสีฟ้าแล้วก็มากดที่ plugin เราได้เลย สองจุดห้า ขยายออกไปนะครับเราก็จะได้เป็นเส้นสีดำออกมาแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับเส้นสีดำแบบนี้ถ้าเราใส่หูบัวเลยมันจะดูไม่สวยนะครับเพราะว่าขอบตรงนี้มันต่ำนะครับทีนี้ผมจะแต่งนะครับโดยการใช้มีดนะครับคัตเตอร์แบบนี้นะครับกดตัว shortcut ของเรานะครับแล้วใช้มีดคัตเตอร์ตัวนี้ตัดครึ่งออกไปแบบนี้เหมือนตอนที่เรา draft เส้นนั่นแหละ ตัดเสร็จแล้วเราก็แต่งนะครับแต่งเส้นตรงนี้ลบ node ลบอะไรยกซุ้มขึ้นไปนะครับ โดยการใช้เมาส์ shape tool ตรงนี้ใช้ shape ตรงนี้เมาส์ shape นะครับ แล้วเราแต่งเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ยกซุ้มขึ้นไปให้มันโค้งๆหน่อยเวลาเราแต่งตะไบแต่งอะไรมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าให้มันยกสูงขึ้นไปนิดนึง นะแล้วก็กดกลับเส้นนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเส้นแรกที่เราทำนั่นแหละนะครับ พอเรากลับเราก็จะได้ลักษณะนี้อ่ะโอเคทีนี้เราได้เส้นทั้งหมดแล้ว เราจะมาเริ่มใส่หูบัวแล้วนะครับหูบัวนะครับเราจะมาใช้ในส่วนของ symbol นะครับเราเก็บไว้ที่ symbol นะครับใครที่ไม่เก็บไว้ symbol ไปเก็บไว้ในไฟล์ก็เปิดที่ไฟล์มานะครับส่วนตัวผมเก็บไว้ที่ symbol นะครับส่วนใครที่เรียนกับผมนะครับผมก็จะ support ในส่วนของหูไฟล์ตัวนี้ให้นะครับ อ่ะหูบัวนะครับก็คลิกแล้วก็เราก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแถบสีแดงๆแบบนี้ตรงนี้นะครับเราก็เลือกหูบัวเลยเราจะเอาหูบัวแบบไหนมาใส่นะครับเราได้มาแล้วนะครับตอนนี้มันยังติดฟังก์ชันอยู่เราจะยังใช้เลยไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องกดคำว่า revert to object นะครับปิดฟังก์ชันนั้นไปก่อนนะครับ เนาะ เร็วไหมอ่ะผมอธิบายเร็วนิดนึงก็ไม่เป็นไรมันเป็นคลิปสามารถย้อนดูได้นะครับ อ่ะ เรากดคลิก Revert to Object ปุ๊บนะฮะเราก็ทำการกด คลิกที่ตัวปลั๊กอินของเรานะครับ กดปิดสี นะครับ กดปิดสีแล้วกดเบรกนะครับ เบรกเพื่อ อ่าให้มัน แยกออกจากกันนะครับ พอเราปิดสีเบรกแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราเบรกเพื่ออะไรเบรกเพื่อให้รูรูด้านในเนี่ยแยกออกจากตัวนี้นะครับ เพราะมันอยู่ในฟังก์ชันเดียวกันนะมันจะ กรุ๊ปกันอยู่นะครับ เราเบรกเพื่อให้มันแยกออกจากกันเลยนะครับ เป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ พอเราเบรกเสร็จแล้วเราก็ลากคุมทั้งหมดนะครับเนี่ยตามตามสีแดงๆที่ผมชี้เลยนะ ลากคุมตั้งแต่เส้นทั้งหมดตรงนี้จนมาถึงเส้นหูบัวนะครับ ลากคุมไปเลยนะครับ พอลากคุมเสร็จแล้วเรามากดที่ปลั๊กอินนะครับ กดคำว่าจัดกลางแนวตั้ง นะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยวัตถุทุกอย่างมันจะกระโดดเข้าไปอยู่ใน center เดียวกัน นะครับ กดจัดกลางแนวตั้งนะครับ วัตถุทุกอย่างมันจะอยู่ใน center เดียวกันนะ พอมันอยู่ใน center กึ่งกลางแล้วเราก็ ลากคุมที่หูบัวอย่างเดียวนะครับ ลากคุมหูบัวอย่างเดียวเนาะเส้นอื่นเราไม่เกี่ยวละนะลากคุมหูบัวแล้วก็ค่อยๆ กด ลูกศรขึ้น นะครับ ที่ตัวแป้นพิมพ์นะครับ กดขึ้นมาให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ดูตรงแดงๆนะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้จากขอบแหลมๆตรงนี้ แล้วก็ตูด หู รูห่วงนะครับ จะไม่ให้มันสูงจนเกินไป หรือจะไม่ให้มันสูงโดดขึ้นมาอยู่บนนี้ หรือจะไม่ให้มันต่ำมาจนชิดเส้นนี้นะครับ เพราะเวลาเราแทงตะไบแล้วแนวตะไบมันจะมาอยู่ลักษณะเส้นนี้เลย เส้นดำๆพอเราแทงตะไบไปนะ มันจะมาอยู่ในลักษณะนี้เลย นะครับ โอเค ให้มันอยู่ในระนาบประมาณนี้นะครับ ลองทำดูเนาะค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเคลียร์เมาส์และ นะครับ เอาเมาส์เนี่ยมาคลิกที่หูบัว เส้นที่ลูกศรชี้เลยนะ แล้วกด shift ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เส้นด้านนอก อีกหนึ่งครั้งนะครับ กด shift ค้างไว้ด้วยนะ เป็นการคลิกทั้งสองเส้นนี้เข้าด้วยกันนะครับ อ่ะคลิกเสร็จแล้วนะครับ กดที่ฟังก์ชันตัวปลั๊กอินของเรานะครับ กดคำว่ารวมหูบวกเปิดแกน นะครับพอเรารวมหูบวกเปิดแกนแล้วเราเราจะได้เป็นลักษณะที่เป็นเส้นสีน้ำเงินออกมาแบบนี้อ่าอันนี้จะเป็นเส้นตัว อ่า ตัวที่มัน เป็นเส้นขอบเดินน้ำยาของเรานะครับอ่ะเราได้ลักษณะนี้แล้วเราก็กดคำว่า สร้างบล็อกนะครับ ในตัวปลั๊กอินของเรานี่แหละนะครับพอเราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้เป็นบล็อกที่มีลักษณะแบบนี้ออกมานะครับอ่ะ ตัวนี้เวลาเรากดคลิกไปตรงนี้เนี่ยคลิกตรงที่สร้างบล็อกเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยสิ่งที่เราจะได้มามีอะไรบ้างสี่เหลี่ยมใหญ่ๆก็คือตัวขอบบล็อกนะครับรูเล็กๆบนล่างเนี่ยคือรู center นะครับจุด mark เราเวลาเราประกบฝามันจะได้ตรงนะครับส่วนรูตรงกลางเขาเรียกรูลมนะครับเราก็เอาทั้งหมดเนี้ยเข้ามาอยู่ในกึ่งกลางให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับรูลมนะครับรู center บนล่างนะครับและก็ขอบด้านนอกนะครับพอเรามาไว้แล้วก็ลากคุมแล้วกดคำว่าจัดกลางแนวตั้งให้ทุกอย่างมันอยู่กึ่งกลางนะครับ ไปต่อนะโอเคเนาะ ไม่ถ้าไม่ทันก็กดย้อนกลับไปดูนะครับ ทีนี้นะครับ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับอ่าเนี่ยอันนี้คือเสร็จหมดแล้วองค์ประกอบของงานเลี่ยมใสนะครับทีนี้เราจะมาแยกแล้วนะเรามาเราจะมาแยกเพื่อการทำงานของเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเก่งแล้วจำเส้นได้เราก็ไม่ต้องแยกนะครับแต่อันนี้อธิบายเกี่ยวกับการแยกก่อนนะครับเรามากดที่ปลั๊กอินโดยการใช้คำว่าแยกสามชุดนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับเราจะได้เส้นที่เหมือนกันทั้งหมดเลยสามชุดทีนี้เราจะมาไล่ลบละนะครับเรามาดูเราลบเส้นอะไรบ้างนะครับ เส้นแรกในการลบนะครับตัวแรกเราจะเก็บไว้ก็คือตัวแกนรัดพระนะครับเส้น ทีนี้เรามาดูนะครับสิ่งที่เราจะลบคือเส้นสีเขียวเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีดำและเส้น รูอ่ารูรูห่วงตรงนี้และก็ขอบด้านนอกนะครับ อ่า ลบออกไปนะครับเราก็จะเหลือแค่นี้นะครับเส้นนี้คือเส้นตัวตัด เลเซอร์วิ่งตัดแกนรัดพระนะครับตัวนี้สีแดงก็คือแกนรัดพระส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการเดินน้ำยาส่วนรูตรงนี้ก็จะเป็นรู center นะครับอันนี้เรียกว่าแกนรัดพระและเดินน้ำยานะครับถัดมานะครับตัวนี้เราจะเป็นบล็อกกดเราลบตัวไหนบ้างนะครับสิ่งที่เราจะลบคือลบเส้นสีแดงนะครับลบเส้นสีดำนะครับแล้วก็ลบเส้นขอบเดินน้ำยาและก็รูห่วงไปทันดูนะ ลบลบตัวนี้นะครับแล้วก็ลบเส้นนอกนี้นะครับสิ่งที่เก็บไว้ก็คือรู center นะครับแล้วก็เส้นสีเขียวเส้นสีฟ้า เส้นนี้เขาเรียกว่า บล็อกตัวเมียและบล็อกตัวผู้นะครับก็จะมีรูลมรู center รู บล็อกตัวเมียตัวผู้นะครับ ใช้อะคริลิก สองจุดห้า ถึง สาม มิลในการตัดทำบล็อก นะครับ ถัดมานะครับเส้นสุดท้ายนะครับเป็นเส้นตัดจบนะครับสิ่งที่เราลบก็คือเส้นแดงเส้นเขียว นะครับเส้นรอบนอกทั้งหมดนะครับแล้วจะเก็บไว้แค่นี้นะครับอันนี้คือเส้นตัวที่เราจะไปตัดนะครับเส้นสีฟ้าคือเส้นที่เราตัดหลุมเครื่องเลเซอร์นะครับ พอเราดัด เครื่องเลเซอร์เสร็จปุ๊บตัดหลุมเราเดินน้ำยาอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะมาตัดจบให้มันได้เป็นทรงนะครับเราก็ เราก็จะได้พระที่มีลักษณะทรงประมาณนี้นะครับแทงตะไบหูบัวนะครับให้เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเส้นตัดจบนี่อันนี้คือองค์ประกอบของงานเลี่ยมใสเรียบร้อยง่ายเนาะ อธิบายเนี่ยผมทำ คลิปมาก็ค่อนข้างนานนะครับแต่ว่าอธิบายอาจจะ เร็วนิดนึงนะครับก็ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนดูนะครับก็ไม่อยากจะให้มันยืดเยื้ออะไรมากมายนะครับก็ในส่วนของงานหน้ากาก ก็จะทำคลิปแบบนี้แหละนะครับให้ทุกคนเห็นภาพชี้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับให้ทุกคนเห็นภาพนะครับแต่หลักสำคัญอยากให้จำเส้นงานเลี่ยมใสให้ได้นะครับว่าเส้นไหนคือเส้นบล็อกเส้นไหนคือเส้นแกนเส้นไหนคือเส้นบล็อกตัวเมียตัวผู้นะครับถ้าเราจำตรงนี้ได้งานอื่นๆเราก็จะจะจะง่ายขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นงานหน้ากากงานขอบข้างงานไม้นะครับ ถ้าเราจำสีเส้นตรงนี้ให้ได้นะครับฝึกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเป็นแน่นอนนะครับ นะครับโอเคก็วันนี้นะครับผมรักจังเลเซอร์นะครับก็อธิบายแค่นี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะเป็นนะครับส่วนคลิป เกี่ยวกับการกดฝาการเดินน้ำยาเดี๋ยวจะแยกไว้อีก part หนึ่งนะครับ ไม่เอามาปนกันเนาะเดี๋ยวถ้ามันปนกันแล้วเดี๋ยวมันจะเป็น อ่ามันจะมั่วไปหน่อยเดี๋ยวอาจจะทำให้สับสนนะครับ อยากให้ศึกษาตัวโปรแกรม แล้วก็ไปศึกษาเรื่องการเดินน้ำยาแยกกันไปเป็น part เป็น part ไปนะครับ อันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนอ๋อฝากไว้ด้วยนะครับ ผมมีเรซินโล่ทองนะครับ ก็สามารถขัดปัดเงาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ